ดนตรีส่งเสริมพัฒนาการด้านสมอง การเรียนรู้ การใช้จินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆโดยตรง กิจกรรมดนตรีและการเคลื่อนไหวจะช่วยพัฒนาสมองซีกซ้ายและซีกขวาให้ทำงานอย่างสมดุล ขณะฟังดนตรีเด็กๆจะรู้สึกผ่อนคลาย ปล่อยความคิดจินตนาการไปตามบทเพลง ซึ่งส่งผลดีต่อสมองซีกขวา ส่วนตัวโน้ตหรือจังหวะเคาะดนตรีจะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองซีกซ้าย ด้านภาษา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ดนตรีจึงช่วยพัฒนาความฉลาดของเด็กๆได้อย่างแท้จริง เสียงดนตรีสามารถช่วยควบคุมอารมณ์และพัฒนาด้านทักษะการเรียนรู้ในห้องเรียน รวมถึงบำบัดอารมณ์เชิงลบ เนื่องจากเสียงดนตรีสามารถช่วยบำบัดความเครียดได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญต่อการพัฒนาการสมองของเด็กๆ นอกจากจะช่วยในเรื่องพัฒนาการด้านสมองและอารมณ์แล้ว การใช้สื่อดนตรีสามารถช่วยพัฒนาด้านร่างกาย ผ่านการบริหารร่างกายตามจังหวะของเพลง ซึ่งจะช่วยให้เด็กๆมีการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของร่างกายในส่วนของอวัยวะต่างๆได้ดียิ่งขึ้น
เก่งมาก
อย่าลืม โอเค เก่งมาก